เทสสลัมดูเนื้อคอนกรีตครับ
อันนี้เป็นตัวซูเปอร์นี่ปกตินี่สลัมนี่กี่เซนครับเนี่ย
อ๋อสิบห้าถึงสิบเจ็ดเซนครับ
สิบห้าถึงสิบเจ็ดเซนนะครับ
ครับผม
ต่างจากตัวปกตินี่ประมาณสักห้าเซนใช่ไหม
ครับผม ปกติก็ จะประมาณ
อยู่ที่สิบเซน
เจ็ดจุดห้าถึงสิบ
ผมก็จะถามว่าตัวอันเนี้ยเป็นตัวใหม่ของเรานะที่เรามาลองกับ Cpac ก็คือตัว Cpac Super
ครับ
ผมก็ซึ่งมันต่างจากปกติยังไงครับ
ก็ในเรื่องของส่วนตัวนี้นะครับข้อดีก็คือในเรื่องของ ของ Cpac ออกส่วนผสมเป็น ตัวเรื่องสลัมนะครับเนาะคือค่ายุบตัว
ครับ
จะเยอะกว่าตัวธรรมดา
ก็ถือว่าไม่ต่างจาก กำหนดที่เราตั้งไว้ที่บอกสิบห้าถึงสิบเจ็ดเซน
ใช่ครับ ครับ
เพื่อให้คอนกรีตไหลลื่นง่ายเทง่ายแล้วก็ประหยัดแรงคนครับเพราะว่าไม่ต้องกลวยกันเยอะแล้วก็ปาดหน้าง่ายลด
ไปได้ง่าย โอ้
โอกาสการเกิดโพรงเพราะว่าสลัมค่อนข้างสูงกว่าตัวเดิมถึงเจ็ดเซนนะครับแต่โดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำที่หน้างานเพราะว่า มันมีส่วนผสมของในเรื่องของที่เราออกแบบมาคือพวกซีเมนต์ที่เผื่อมาแล้วกับน้ำยาครับผม อันนี้ในข้อดีของคอนกรีตซูเปอร์นะครับ Cpac Super
ก็คือถ้าใช้ตัวซูเปอร์เนี่ยก็คือ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่อง วาย จี เยอะเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม
ใช่ครับความถี่ก็คือไม่ต้องเยอะเพราะว่า ตัวนี้มันคือในเรื่องของสลัมเนี่ย มันทำให้สูงอยู่แล้วโดยที่มันไหลลื่นได้ง่ายกว่าตัวเดิม ก็คือการลดการจี้เขย่าลงครับ
บ่ายเราจะปั่น ครับแล้วก็ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนด้วยครับอยากรู้ว่าแบบ เวลามันร้อนเกินอ่ะมันชอบทำให้ผิวหน้าคอนกรีตมันแตกแบบมีวิธีดูแลยังไงบ้างครับเนี่ย
ได้ได้ครับคุณสำหรับคำถามนะครับของนายช่างเนาะก็ที่มันเริ่มเซตตัวเราปั่นหยาบเสร็จใช่ไหมครับ
โอ้
อันนี้อันนี้รบกวนอีกนิดนึงครับต้องมีทีมงานมาคอยปั่นซ้ำครับ
ปั่นซ้ำนะครับ
อันนี้จะจะลบได้เลยครับแล้วก็จะไม่มีรอยร้าวเลยนะเพราะว่าหลายๆไซต์ที่ว่าเป็นพื้นหรือว่าพื้นขัดมันเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องมีการเก็บ ปั่นเก็บอีกรอบครับอันนี้จะลดคือลดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่า
ลดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ถ้าถ้าเราปั่นขัดหยาบเสร็จนะครับเนาะ
ผม
ก็จะไม่มีแบบรอยแตกร้าวเกิดขึ้นนะครับในหลายๆไซต์ที่ว่าแจ้งไปนะครับ แล้วก็เซตตัวเสร็จเราก็มีการบ่มเนาะบ่มน้ำ
ผม
ครับโดยหลายๆที่ก็มักจะเป็นแบบใช้กระสอบป่าหรือว่าเป็นแบบขังน้ำอย่างนี้ก็ได้ครับเพื่อลด การสูญเสียน้ำลดการแตกร้าวทีหลังนะครับผมครับ ครับนายช่างครับผม สอบถามความพึงพอใจไอ้คอนกรีตซูเปอร์ครับที่ใช้วันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคครับ อันเนี้ยดีกว่าไอ้ตัวเก่านะครับเนาะไอ้ตัวใหม่เนี่ยมาปุ๊บไม่ต้องเติมน้ำลงปุ๊บไหลเลยครับช่างปาดสบายไม่เหนื่อยครับ อันเนี้ย
ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเดิมตัวเดิมเป็นไงบ้างครับพี่
แต่ไอ้ตัวใหม่เนี่ยตั้งแต่ผมทำงานก่อสร้างมาเกือบยี่สิบปีละผมเพิ่งเจอครั้งแรกครับ อันเนี้ยดีกว่าครับ เยี่ยมมากครับ
ครับผมขอบคุณนายช่างมากครับผม
ครับผมครับ
ครับ
ก็อ่าจะเป็นในส่วนของที่ไปโรงงานครั้งที่แล้วนะก็จะมีในส่วนของสูตรที่เขาบอกว่าจะมีสูตรแบบลดหินเพิ่มทรายด้วยที่ไม่ใช่แบบซูเปอร์นะครับกับตัวซูเปอร์เนี่ยมันต่างกันไหมครับ
ครับ ต่างๆกันนะครับเพราะว่าตัวซูเปอร์เนาะในเรื่องของ slump นี่คือต่างกันอยู่แล้วนะครับ
ผม
ส่วนลดหินเพิ่มทรายนี่คือลดได้ทุกสูตรโดยเฉพาะนายช่างแจ้งมาว่าวันนี้เป็นเทเสาเทคานที่เหล็กทีเราก็ปรับส่วนให้ว่าการใช้หินลดลงแต่เพิ่มทรายขึ้นแต่ในปริมาตรจำนวนคิวนี้เท่าเดิมเนี่ยครับมันก็ไม่แตกต่างกันแต่ว่าเรื่องของคอนกรีตธรรมดากับซูเปอร์ที่อย่างที่ผมได้กล่าวไว้คือในเรื่องของ slump การทำงานที่ง่ายกว่าแต่ strength คงเดิมไม่ต้องเติมน้ำที่หน้างานครับ
Here we go again, you think by now I know.
ผมหลังที่เราเทคอนกรีตผ่านไปสี่ชั่วโมงนะครับคอนกรีตเริ่มเซตตัวมันก็จะมีด้วยอากาศร้อนก็จะมีเคสพลาสติก shrinkage นะครับที่เกิดบนผิวคอนกรีตก็ได้แนะนำทางช่างผู้รับเหมานะครับทำการปั่นซ้ำเพื่อลบรอยไอคอนกรีตพลาสติก shrinkage นะครับผม
Looking at you, I think I changed my mind. Yeah, let's fall in love for the fun of it. Diving head first into all of it. Oh, what a
ครับผมหลังจากที่คอนกรีตเซตตัวแล้วกรีดหน้าลายนะครับก็มีการตีเส้นนะครับหลังจากการตีเส้นเสร็จเราก็จะมีการบ่มน้ำคอนกรีตนะครับขั้นตอนก็อย่างน้อย สามถึงเจ็ด วันแล้วค่อยขึ้นโครงสร้างอื่นไปอย่างเช่นเสาเนี่ยนะครับผมครับผมท้ายนี้ก็ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ Cpac Super นะครับที่โครงการได้ใช้ในวันนี้นะครับเป็นตัวซูเปอร์ที่ว่าเพิ่มคุณภาพคอนกรีตในการเทในการไหลลื่นคนงานทำงานง่ายไม่เหนื่อยแรงนะครับก็ขอบคุณทางโครงการ QDHouse นะครับที่ไว้วางใจและใช้บริการของ Cpac ครับผม ก็ติดต่อทางศูนย์บริการ CPAC ได้หลาย ๆ ช่องทางนะครับ ทั้งทางเว็บแล้วก็ทาง โทรศัพท์นะครับ ที่ ศูนย์ สอง ห้า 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 นะครับผม สายด่วน CPAC ครับผม call center ครับ
รวมๆแล้วนะฮะสำหรับคอนกรีตซูเปอร์ถือว่าเป็นคอนกรีตที่ ผมว่าดีกว่าเดิม ในหลักทางวิศวกรรมนะฮะก็ไม่ต้องมาเติมน้ำหน้างาน ปกติคอนกรีตเดิมเราจะมีความข้นเหลวค่อนข้างสูงก็เลยต้องมี ความหนืดของคอนกรีตค่อนข้างสูงเลยต้องมีการมาเติมน้ำหน้างานตามที่ช่างคอมเมนต์หรือ request ไปนะฮะ โดยการ เอาตรงๆคือด้วยการทำงานของช่างที่มันง่ายขึ้น ตัวนี้เราไม่ต้องเติมน้ำ โดยไม่ไม่เสียกำลังอัดของคอนกรีตเลย ถือว่าดีขึ้นครับ
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาถึงนี้ไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก คิว ดี เฮ้าส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช